ที่การพูดคุยแบบเปิดใจครั้งแรกเลยนะ
ใช่ แล้วแบบ
ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา
เป็นกันเองสบายๆนะคะ นั่งคุยแล้วสื่อก็ถามทุกเรื่องที่อยากถาม
ครับ ใช่คือวันนี้คือแบบว่าเปิดใจเลยอะนะเรื่องที่รู้สึกบั่นทอนที่สุดเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ มีแซวทีมฟุตบอลด้วยซ้ำเออ
นะหรือเรื่องถุงเท้าก็มีนะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีนายกเนี่ยก็เซอร์ไพรส์อะไม่ได้นัดไว้ก่อนเดินกันไปที่ห้องสื่อมวลชนที่ทำเนียบนะครับแล้วก็คุยกันหลายเรื่องความรู้สึกที่ต้องเจอกับสื่อทำเนียบคืออะไรสิ่งที่บั่นทอนที่สุดแล้วสิ่งที่มีความสุขที่สุดตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรบ้างนะฮะนี่คือบรรยากาศที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับเดินทางไปหานักข่าวแบบเนี่ยนะคือไปแบบสบายๆอย่างนี้เลยเนี่ยเดินอยู่กับผู้สื่อข่าวเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสนะบรรยากาศก็ชิลๆเลยนะครับนายกยืนยันนะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนไม่ได้มีภาพลบกับนักข่าวเพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวก็อยากนำเสนอในขณะที่ตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนลองฟังเสียงดูครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาแต่ละคนมีหน้าที่
ค่ะ
ผมใช้คำว่ามีหน้าที่มากกว่า
เคยรู้สึกโกรธเวลาถูกถามแรงๆไหม
ไม่ครับผมไม่รู้สึกผมว่าถามทำไมถามเพื่ออะไร ผม หน้าที่ผู้สื่อข่าวคือหน้าที่สื่อสารถูกป่ะ ใช่ไหมครับบางทีมันไม่ใช่คำถามบางคำมันทำให้ผมคิดเอาเอ๊ะมันทำเพื่ออยากสื่อสารยังไง
ยั่วไหมนักข่าวยั่วไปไหม
ไม่ครับ ผมนิ่งอยู่แล้วคุณลองยั่วดิผมไม่มีอะไรอยู่แล้วตามที่ผมพูดทุกคนมีหน้าที่
ค่ะ
คุณก็อยากได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ที่คุณเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผมก็อยากทำในสิ่งที่เป็นของพี่น้องประชาชน
นะทีนี้ท่านนายกก็ย้ำความตั้งใจอยากจะทำงานให้ครบ4 ปีแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องสู้กับตัวเองสู้กับความคาดหวังสู้กับความต้องการของประชาชนเมื่อไหร่ที่หยุดทำงานหรือไม่มีผลงานเป็นการบ่งบอกถึงจุดจบยืนยันว่ายังสู้ไหวนะครับและไม่มีอะไรที่บั่นทอนหรือคิดถอยเลยลองฟังเสียงตรงนี้ดูครับ
อยู่4 ปีแน่ ความตั้งใจ
ความตั้งใจอยู่4 ปีใช่ครับ ความตั้งใจ
คิดว่าต้องสู้เยอะไหมอยู่ให้ครบ4 ปี
เพราะเป็นธรรมดาครับต้องสู้เยอะอยู่แล้วสู้กับตัวเองสู้ความคาดหวัง สู้ความต้องการของประชาชนแน่นอนครับมันสู้อยู่แล้วครับ ถ้าเราหยุดทำงานเราทำไม่มีผลงานเมื่อไหร่ มันก็เป็น มันบ่งบอกถึงจุดจบอะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ สู้ไหวนะเตรียมพลังไว้เต็มที่
ก็ so far so good อะก็ยังไหวอะไม่ได้มีอะไรที่ไม่ทำให้บั่นทอนหรือว่า คิดถอยหรืออะไรไม่มีครับ
นักข่าวก็ถามอีกหลายเรื่องนะคะทีนี้ถามว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานเนี่ย
อา
3 เดือนกว่าๆอะไรที่รู้สึกว่ามันสะเทือนใจหรือว่าแบบ
100 กว่าวันแล้วตอนนี้ อืม ครับ
มันรู้สึกแย่ที่สุดนะคะตั้งแต่ทำงานมานะคะนายกก็พูดเลยก็เรื่องค่าแรงขั้นต่ำนี่แหละนะคะแล้วก็ยังถามนักข่าวอย่างคุณเนี่ยคุณลองคิดดูเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
อา อื ม ครับ อืม
คุณได้เงินเดือนเท่านี้
ครับ
ผ่านมากี่ปีเนี่ยเงินเดือนคุณขยับไปเท่านี้คุณพอใจไหมล่ะ
อืม อ๋อ 12% อย่างเงี้ย
คุณพอใจไหม
ครับ
ทุกคนก็ไม่ค่ะอ่ะอย่างเงี้ยแล้วจะยังไง
อืม ครับ
นะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามช่วยกันดูแลนะคะแต่ว่าแต่ละคนผมก็จะทำหน้าที่ของผมที่จะพยายามทำให้ได้อย่างคุณพวกคุณเป็นสื่อมวลชนเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องช่วยกัน
ครับ อืม ครับ
เพื่อเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะแล้วนักข่าวก็ถามอีกว่า
อืม
แล้วเรื่องที่ happy ล่ะ
อาๆครับ
มีอะไรบ้าง การมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่า happy ไหม
อา
เดี๋ยวลองไปฟังว่านายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงในประเด็นเหล่านี้ค่ะ
ครับ
เอาตรงๆเลยนะ เรื่องความรู้สึกไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่ายการเมืองไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่าย ผู้สื่อข่าวหรืออะไร เรื่องผมสะเทือนใจมากสุดคือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ
อืมไม่สามารถทำตามที่ประกาศไว้ได้
มันไม่เรื่องของไตรภาคีใช่ไหมครับมันก็มีเรื่องของที่เขาเรา ใช่ไหมผมไม่ได้เสียใจที่คนมาว่าเห็นไหมพูดไปแล้วทำไม่ได้ ดีแต่พูดก็ดีแต่พูดพูดไปแล้วทำไม่ได้มันไม่ใช่ตรงนั้นมากกว่ามันเป็นเหมือนเมื่อเช้าที่ผมพูดไปหลายๆท่านอาจจะเข้าใจนะว่าผมบอกไปแล้วว่า หลายๆเรื่องมันไม่จำเป็นต้องอิงกับกฎหมายหรือไตรภาคีไม่เรื่องของสามัญสำนึกไม่เรื่องของเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะจุดยืนผมชัดเจนอยู่แล้วคุณถามผม unhappy เรื่องอะไรมากสุดผม unhappy เรื่องนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ผมอธิบายให้คุณฟังแล้วไม่มีใครไม่พยักหน้าเลยว่า
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยอ้าว ผมมีหน้าที่ของอะไรผมหน้าที่คือผมต้องไปดูพูดคุย กับสภานายจ้างพูดคุยกับท่านปลัดแรงงานพูดคุยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หน้าที่ของผมในฐานะนายกรัฐมนตรี
อือฮึ
หน้าที่ของพวกคุณคืออะไร
เป็นตัวแทนประชาชนค่ะเรียกร้อง
ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณมากครับเพราะนั้นก็ช่วยกันทำหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมครับช่วยกันทำหน่อยถ้าช่วยกันทำตรงนี้ได้ยังไม่มีอะไรที่
แต่สิ่งที่ happy ที่
happy ที่สุดครับไม่มีที่สุดมันก็ยังต้องทำได้ทุกอย่างมันยัง improve ได้หมด
การได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ถือว่า happy ไหมคะ
เป็นหน้าที่ครับ เป็นหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ว่า happy ไม่ happy เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่มีสิทธิ์พูดอ่ะจริงๆแล้วมันไม่มีสิทธิ์อ่ะมันคุณเสนอตัวเข้ามาทำแล้วคุณต้องทำให้เต็มที่ คุณต้องมีความสุขกับงานคุณต้องหลงรักงานไม่งั้นคุณไม่สามารถทำได้หรอก4 ปี
ท่านนายก
นะครับเพราะว่าคุณแบกความหวังของคน68 69 ล้านคนไว้เนี่ยมันก็ต้องทำให้ได้เต็มที่
ท่าน
ขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่งที่เมื่อสักครู่ท่านนายกเท้าความถึงเรื่องที่ตอนเช้าท่านพูดเรื่องค่าแรง
ค่ะ เออ
นะอันนั้นเห็นภาพมากเลยคุณผู้ชมคือท่านก็บอกว่าค่าแรงอ่ะมัน9ปี9ปีเนี่ยมันขึ้นมาแค่ 12% ท่านก็บอกว่าลองนึกภาพดูนะถ้าลูกหลานคุณเนี่ยไปเรียนจบเมืองนอกเมืองนามาเงินเดือนเริ่มต้น
ใช่
30,000 บาทผ่านมา12ปีเขาได้เงินเดือนขึ้นเป็น 33,700 บาทเท่านี้เป็นคุณโอเคไหมคุณ happy ไหมกับที่ลูกหลานคุณได้แบบนี้นะลองคิดดูว่าถ้าลูกหลานคุณคือแรงงานเหล่านั้นน่ะ
อืม ค่ะ
เขาไหวไหมนะกับแบบนี้
แล้วจริงๆนักข่าวเนี่ยก็ถามนายกรัฐมนตรีกลับอีกเรื่องหนึ่งนะคะบอกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท่านก็อยู่บริษัทเอกชนใช่ไหมคะเป็นผู้บริหารมาเหมือนนักข่าวก็ถามว่าแล้วสมัยที่ตัวท่านเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนเนี่ยพอมีการขึ้นค่าแรงเนี่ย
ครับ อาครับ อืม ครับ
เราจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมคะหรือว่าเราต้องมีจุดยืนอะไรยังไง
อืม ครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าคือตอนนี้ digital footprint มันมีคุณไปหาได้เลยว่าผมมีจุดยืนเรื่องนี้ยังไง
อืม นะฮะทีนี้มีการถามเรื่องอื่นอีกคือเรื่องประเมินการทำงานให้นายกเนี่ยประเมินการทำงานของตัวเองหรือว่ามี
ค่ะ
KPI ไหมมีแบบว่าจุดตัวชี้วัดเลยไหมนะฮะท่านก็บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยได้กำหนดตารางและกรอบเวลาการทำงานไว้ตลอดครับในระยะสั้นมีความต้องการอย่างไรโดยเฉพาะความต้องการที่ต้องการให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยที่ผ่านมามีนักลงทุนจากต่างชาติถึง7บริษัทที่สนใจเข้ามาลงทุนแล้วใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ Microsoft Google อย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นจะวัดจากบริษัทต่างชาติที่สนใจเข้ามาลงทุนรวมถึงประเมินจากการลงพื้นที่และจากการสั่งการด้วยตัวเองด้วยส่วนเรื่องการปรับงานของรองนายกรัฐมนตรีนะวันนี้มีคำสั่งนายกรัฐมนตรีเผยแพร่ออกมานะครับเรื่องสลับรองนายกคนนั้นดูตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บอกว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรเป็นการปรับให้เหมาะกับงานเท่านั้นลองฟังเสียงดูครับ
ตามความเหมาะสมนะ
ท่านรองสมศักดิ์จากเดิมที่ดูยุติธรรม
ท่านก็เพราะท่านเองท่านก็ดูท่านรองสมศักดิ์ก็ไปดูเรื่องสาธารณสุขแทน ท่านเป็นสสพื้นที่ท่านก็น่าจะเข้าใจความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ดี ท่านพีรพันธ์เองก็เป็นอดีตผู้พิพากษาและมีความรู้ความสามารถทางนั้นผมว่าทำอย่าไปคิดมากครับทำให้คนอยู่ตรงจุดมากกว่า
มันมีการเชื่อมโยงว่าเป็นเพราะท่านรองสมศักดิ์มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของ กรมราชทัณฑ์ด้วยหรือเปล่ารวมถึงว่าโยน
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีเรื่องนี้แน่นอนไม่เกี่ยวแน่นอน
ส่วนในช่วงปีใหม่นะครับนักข่าวก็ถามว่าท่านนายกจะไปเที่ยวไหน
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งท่านเดินทางไปที่นี่ทุกปีนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานถึง200คนครับ
ค่ะนักข่าวเดี๋ยวบอกว่านายกรัฐมนตรีพูดชัดๆเลยว่าไปแบบส่วนตัวหรือเปล่า <laughs> นายกก็แซวกลับก็จะเป็นสีสันที่วันนี้ได้เจอกันนะคะแล้วก็ยังมีถามอีกว่าเรื่องที่จะมานอนค้างที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยตกลงว่าตั้งใจ
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม
ไว้วันไหนยังไงนะคะแล้วจะมาจริงหรือเปล่านายก
อา อา ฮะ เพราะก่อนหน้านี้มีปรับห้องไว้แล้วครับ
บอกว่าก็เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูอยู่นะคะ
ครับ
2 มกราคม
อืมหลังปีใหม่
ให้ดูอยู่ว่าดูฤกษ์ดูชัยว่ามานอนได้ไหมหรือว่าจะยังไงนะคะ
อ๋อครับอืม